ครับสวัสดีครับวันนี้เรามีในการ STEVEPOPLIKE นะครับผมอยู่กับอม STEVEPOPLIKE นะฮะ ก็วันนี้เรามาเล่นเกมนี่ Dead Island นะฮะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกเปล่านะฮะก็จะอ่านอย่างเงี้ย <laughs> ไป New Game ตัวนึงครับ เอ้าตัวนึงให้มันให้เลือกแล้ว รู้สึกจะให้เลือกตัวละครเหรอ ตัวเลือกนี้ก็ได้ เลือกผู้ชายครับ
Oh, man. I used to be on top of the world, but
ไป New Game ประมาณนี้นะฮะ ครับ รอแป๊บนะครับโหลดอยู่ กดแล้วว่า spacebar shift โอเค ทำได้นะ นะครับทางนี้ ประตูเปิดไงวะ ตัว E เหรอ ตัว E อ่ะทีประตูทีไม่ได้ตัวอะไร S โอ้โห ไป ทางไหนกำผิดทางโทษ เราไปกันต่อนะฮะ ทางไหนวะเนี่ย อ๋อแมปหายอ๋อทางนี้ เยี่ยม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 ไอ้กดทีทำเลยวะ ไฟฉายนี่ มาแนวแบบ Slender Man ประมาณนี้ครับ นี่เกมหลอนๆหน่อยครับนี่ Slender Man ผมจะมาเล่นฮะ <laughs> มันน่ากลัวเกินไปเราจะเล่นเกมแค่พวกนี้พอเอ้ยอะไรวะ R S เหรอ R S R S คืออะไร S R S R S คืออะไรวะ ก็ตัวอะไรอ่ะ กดตัวอะไรวะ R S I คืออะไรวะ อ๋อเมื่อกี้ตัวกดได้นี่ เอาอะไรวะ นี่ยังกดมั่วได้เลย กดอะไรวะ คืออะไรครับ จำ โอ้ทำไมสำรวจที่อื่นก่อนจะรีบไปไหนลูก อ๋อมันเถอะเกมจะค้าง ใช่วะ R S R S S โอเครู้เรื่อง แล้วต่อ ไอซ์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  อะไรวะเนี่ยเห็นไงวะ S เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ๋อ อ๋ออ๋อรู้ละรู้ละ อะไรเนี่ย กดไงวะ จำ
This is Hotel Emergency Broadcast System. Please
อะไรวะ อ๋อ อ๋อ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  รู้ละ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มันต้องเกี่ยวกับเมาส์นะครับมันไม่เกี่ยวกับแป้นพิมพ์นะฮะผมก็งงนาน ไป เฮ้เตียงนอนกางเกงใครวะโดนดิ นี่รู้สึกว่าไฟฉายจะหมดเหรอ เปิดทีไป มีไฟฉายแล้วพร้อมแล้ว
This is Hotel Emergency Broadcast System.
เรื่องเกมนี่ก็ผมก็ไม่รู้อะไรมากมายนะครับ เพราะ
Leave your apartment.
เมื่อกี้ผมได้กดข้าม
This is Hotel Emergency Broadcast System.
cutscene ไป ก็ช่างมันครับเราไม่เกี่ยวอะไร แล้ว
Please leave your apartment immediately.
กระเป๋าเดินทาง โดโดโด
Follow signs to the
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Anything useful?
nearest staircase.
เก็บดิ เก็บนี่เยี่ยม
Safety reasons, all elevators are offline.
เยี่ยมเยี่ยม นะครับขอโดน
Please remain calm and follow the instructions of the hotel personnel.
เอ้ยเงินเก็บเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กระเป๋า เยี่ยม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  เดี๋ยวนี้ก็มีกัน ไปไปเอ้ยยัง
This is Hotel Emergency Broadcast System.
ไปครบ โมเฮา
Please leave your apartment.
ไม่ทางไหนนะทางนี้ดิ
Follow signs to the nearest staircase.
หน่วยอะ
For safety reasons, all elevators are offline.
กด F แล้วไงต่อชิป
Please remain calm and follow the instructions of the hotel personnel.
แล้วอ่ะ ชิปแล้วไงต่อ ชิป น่าเป็นทางนี้ฮะ ชิปอ๋อชิป อะไรวะฮะให้คุณเรียนรู้เกมก่อนไม่ได้เหรอ ในเรื่องเกมนี่ก็ ดูหน้า นี่คือพัทยานะฮะ ทะเลพัทยา ไปข้าม มาดูแค่นี้แหละ เฮ้ยอยู่ไหนวะที่เดิมวะเนี่ยอ๋อที่เดิม ไม่ใช่เดิมวะไม่ใช่ดิ ไปช็อตเข้าได้วะเนี่ยอ๋ออะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยมีกระเป๋าโดน F เงิน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมรู้สึกว่าจะให้เรามาซ่อม ใช่ปะ ให้กูมาซ่อมใช่ไหมล่ะ โอเคโอเคซ่อม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มันซ่อมมันเปิดวะ เอากำ ข้ามข้ามข้ามเราจะไม่ดูฮะ นี่ดูดี กว่า
I can see it through the camera. Feeling all right, mate?
แล้วเขาวหน้าจะมาดู
No shakes? Fever, chills?
อะไรมาหรอ
Good. I'll introduce myself later.
อ๋อ
Right now, we gotta get you the hell out of there.
รู้สึกว่าจะอยู่ในลิฟต์นะครับผม
Do exactly as I say, okay?
เปิดได้วะ
You're gonna have to trust me.
อ๋อรู้สึกว่าเมื่อกี้รู้จักคร่าวๆน่าจะเป็นลิฟต์ตกนะฮะ
First, you need to get hold of a weapon. Search in the maintenance storage room by the end of the corridor.
เป็นไง
I would move if I were you.
อะไรเนี่ย
Now.
ดูขาดูขาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กดแล้วอ๋อนี่นั่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนั่งนั่งไปครับได้แล้ว ในสุดเราก็ผ่านพ้นวิกฤตไปได้เอ้ย เฮ้ยรอยเลือดรอยเลือด ไปเฮ้ยอะไรวะ ท่านผู้ชมครับ <laughs> เมื่อกี้ใครเห็นเหมือนผมบ้างครับว่าไอ้ชิ้นนี้กระโดดมาจากไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยมีเงา <laughs> กลัวเนี่ย เราเลยขอเป็นคนเดียว <coughs> ก็วันนี้เราจะมาล่าท้าผีนะครับ รู้สึกว่าตรงนั้นจะเป็นอ๋อเงาพัดลมนะฮะ
It's the infected! Run! Run for the storage room!
อะไรนะเฮ้ยไอ้ตาท้าผีตาท้าผีไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้สลัดผักคอยดองไปไงไอ้เหี้ยตายเลย <laughs> กำ โทษครับเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เพราะฉะนั้นอาวุธใช้ไงอ่ะ ใช้เป็นไงวะ ต่อยเหรอ จะตายไหมเนี่ย ซ้ายขวาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไป อะไรวะ แม่งคุณริวตายเบย ตรงไหนวะอ๋อใช่ทางนี้เหรออ๋อทางนี้ ไปมา ท่านผู้ชมครับ จับตาดูไว้ให้ดีนะ เมื่อกี้เราเจอแบบเต็มพร้อมเต็มพร้อมกันไปของเขาบุกมันคุณริวพร้อมแล้วมา
It's the infected! Run!
มามา
Run for the storage room!
มามึงเข้ามา มึงเข้ามา มึงเข้ามาดิ เข้ามา มึงรู้จักรู้จักมึงรู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักกูซะแล้ว วิ่งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย กำ ชาตินี้ก็จะผ่านแล้วเนี่ย ตัว S Open
Let me open this puppy up.
จะมีปืนให้เก็บเหรอ มีปืนนะอยากโดอ่ะ ขอโดดิ ถ่ายเรื่องกระเป๋านี่หว่า ไม่ได้เงินว่ะ เก็บเงินไว้ก่อนเผื่อต้องไปซื้อปืนอะไรประมาณนี้ save เอ้ยไม่ใช่ save F กำ F นี่อะไรอะ อะไรวะ คืออะไร เราดูต้องดูให้ทั่วครับเผื่อจะมีปืนซ่อนไว้อยู่ ดูทุกกระเป๋าฮะเฮ้ยอะไรอะ เงินเหรอ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม คุณคิดว่าชาตินี้ผมจะผ่านไหมตรงเนี้ย หาก่อนเผื่อจะมีอะไรสักอย่างนี่เนี่ย ค้นพบทางสว่าง เยี่ยม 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 โดให้หมดโดให้หมด เรียบร้อยไป เฮ้ยอะไรอ่ะ ช่างมันครับวิ่งทางไหนทางนี้ วันนึงขอเทก่อนขอเทก่อนตัวนี้วิ่งจะเข้าใจแล้ว กลับวันนี้ จะเป็นการ
It's the infected! Run! Run for the storage room!
วิ่งครับ วิ่งแล้วโอ้ยติดเนี่ยโทษโทษโทษขอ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 โทษ ขอโทษไอ้เหี้ย ตายไหมเนี่ย ทางไหนวะ หลานวิ่งวิ่งกลับ วิ่งยาวครับตอนนี้
Just a bit farther.
วิ่งวิ่งเอา มีเสียงแล้วตะลุง ผีบิกินี่ด้วย ผีประตูไม่ได้แดกกูหรอกครับเป็นไง ไอ้สัส กำ เฮ้ยน่าเชื่อว่าที่นี่จะมี หมออยู่ด้วย เฮ้ยเหนื่อยใจจริงนะฮะ กว่าจะผ่านไม่ได้ เครียดนิดหน่อยฮะ มาแบบเอ้าข้ามได้เขาก็ไม่บอกกู มีปืนให้ผมไหมครับ คุณครับ N A N N A เป็นอะไรวะ กดผิดกดผิด แชะแชะแชะ แชะ แชะ น้ำมืดเหรอ แชะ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  เช็คมีปืนให้ผมไหมไม่มีกูรู้ นี่นะซื้อผมตกภาษาอังกฤษนะฮะก็ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดไปก็ กราบประทานโทษนะฮะแอนนา น่าใช่ นี่โดมช่างแม่งครับ
Things came for us and
อะไรเนี่ย
Sinamoi went out to kill them.
กูจำหน้ามึงได้มึงมือคนฆ่ากูใช่ รู้สึกว่าตรงนี้จะ มีเยี่ยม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 
Help him. Why won't anyone help him?
นี่แหละ
Can't just let him die out there.
โอเค
He's...
เยี่ยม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 ไป เราจะไปส่องคนอื่นนะฮะ มันเป็นเพราะไฟมันไปอ๋อเพราะไฟ แม็กนี่ มาหาลุงแม็กกันนะฮะเฮ้ยลุงแม็ก มึงมาทำมันตรงนี้ตกกินแตกตกกินแตกแม่ง สัตว์ ช่างมันครับสองคนนี้ ชื่อบายนะดูไม่ทัน อ่านไม่ทันอ่านไม่ใช่อ่านไม่ทันอ่านไม่ออก เกมนี่มึงพูดอะไรกูตั้งหนาวฮะ ฮะฮะฮะ แม่งทางไหนวะ กูต้องไปทางไหนวะเนี่ย ตกใจสัตว์ นั่งขี้วะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหัวแตกไปซะ แล้วให้กูไปทางไหนเนี่ย อ๋อมียาโดบ โดบไปก่อน
Oh man, I should have left with the others.
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ ไม่ได้ให้กูไปไหนวะ ข้างหน้า
Why won't anyone do anything?
รู้แล้วจะให้กูช่วยอะไรฮะอิสลัด อิสลัดดูหน้ามันมองกู เงยหน้าเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นแล้วมุนมุนโชว์ อ๋อประตูอยู่นี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ใช่หรอ เฮ้ยมึงแบบปะหน้าตาเหมือนซอมบี้มาก
You're not gonna help him. Get the hell out of the way.
เออเชื่อ
You at least have a weapon?
สเปซบาร์ชิป ชิป
You need
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Don't let him die.
คุณต้องไปหาอุปกรณ์ คุณต้องหาอาวุธประมาณนี้ เฮ้ยนี่อาวุธกูเจอแล้วไม้พายนี่แหละ
All right.
เอาได้
This is fucking crazy.
ได้ ผมจะให้คุณออกไปประมาณนี้ฮะผมก็แปลไม่ออกเหมือนกันนะฮะอย่ามานี่ผมนะ ไม่ตัวทีมันสู้กันใหญ่เลย เฮ้ยหมอที่ช่วยกูนี่ไอ้ซารัต เยี่ยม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  เยี่ยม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 ไปทางไหนวะ เดี๋ยวขอสู้กับแม่ง วิ่งเข้ามาไอ้จริงวิ่งมาไอ้จริงวิ่งมา ไอ้สัตว์คอขาดควายเอ้ยไม่แดกไม่ได้แดกรู้สึกว่ายังไม่ตายรู้สึกว่าไม่ยังไม่ตายกูว่าแล้ว เฮ้ย กูยิ่งกลัวผีอยู่ หลบพัดคุมหมาแค่นี้ก็ไม่เห็นแล้ววะ ยังไงไม่เห็นจริงด้วย เหมือนกับผีมึงดิ สัตว์ขาดตัวขาดยังไง ดูทางก่อนดีให้จะไปไหน ขอโทษโอ้โหแม่งอะไรกูตั้งหนาเนี่ย วันนึงรู้สึกว่าใจกูช่วยใช่ไหมให้กูช่วยใช่ไหม กูเหนื่อยเนี่ยหรือวะ ไปมันเนี่ยมึงเกือบตายฮะถ้ากูไม่ช่วยในว่าดาว เจอแบบฟาคายเงี้ย แบบ Sleeping Dog อีกเหี้ยทำไมต้องสักเลยวะ
That's the last one? Okay then.
นี่แหละ ฟาคายของแท้
Thanks, mates.
ไม่สักยันตาฮะ
I found you. You beat up pretty bad.
เฮ้ยโอ้โห
No thanks.
Oh, yeah.
อะไรเนี่ย ฮะ มึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กระโดดกระโดดไอ้สัตว์ได้ เหนื่อยขนาดตกใจสัตว์ กด F เหรอ F พูดคุย
Name's John Sinamoi.
โอเค space bar
The headline.
โอเค
I don't know who.
โอเค
So here's the
ให้กูทำแล้ววะ เยสตีโน เยสไปก่อนฮะ
I'll do what I can.
Good.
โอเค โอเคชิปชิปชิป
First off, when you...
ไป มัวๆอย่างนี้นะ
No thanks to you.
เป็นตัวนี้เหรอ ไปใครดีวะ มึงไปคนเดียวเหรอ หลอนนะเว้ย ไปก็ได้วะ มองซ้ายมองขวาซ้ายขวาหน้าหลังโยกโอะไรวะเนี่ย นั่นเป็นทางนี้ครับ อะไรอะไร ตายแบบ ตัว F อิสระนี่ได้ม้าใหม่แล้ว เยี่ยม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  แล้วไม้พายเก่าไปไหน เราต้องเก็บแรงเขาเราจะไม่วิ่งเราจะเดินต่อไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยวผีแม่งมาเดี๋ยวเราจะไม่มีแรงสู้มันนะฮะ ไปไปไป ขึ้นมาข้างบนกูว่าแล้ว อิสระอิสระอิสระผักไข่ดอก อิสระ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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดก กู มึงไม่ตายเนี่ย
Why won't they go down?
กูเลยซ้ำให้ ไป ไป มีหลอดเลือดด้วยข้างหน้าคงจะไม่ปลอดภัยแล้วฮะ ลองก่อนลองก่อนโอเคไม่มีตัว F ทำอะไรโด เงินผีฮะเงินปากผี เฮ้ยไอสัตว์มึงตื่นอ่ะ มึงตื่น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 ไม่ได้แดกกูหรอกครับนี่ หวังว่าคงไม่มีผีเล่นน้ำอยู่ข้างในนะ อันนี้เดี๋ยว มันต้องเดินตามทางครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอเคกูรู้แล้วว่าอะไรมันอยู่ข้างหน้า มา บุกมาอิสระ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 ไม่แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกกูบอกแล้วกูบอกแล้วกูบอกแล้ว ไปไหนวะตัวหนึ่งอ่ะ เอาอยู่นี่อยู่นี่นี่น้ำหมุดน้ำหมุด ค่อยๆมาทีตัวดิอิสระ อิสระ
You got something I can fight with?
บอกแล้วค่อยๆมาทีตัวมาหลายตัวมันจะเป็นแบบ กูจะตีพวกมึงไม่ทันเอาสัตว์ไม้ หัวแตก ไม่พายเราเยี่ยมที่สุดแล้วอีกไม่นานมันก็คงจะเจ๊งแน่ฮะ เรื่องมันเจ๊งกลัวสู้มันวะ เมื่อไหร่จะได้ปืนมาเนี่ย นายทายว่ามันต้องแตกแน่ไอ้สัตว์ หัวแตก
Jesus Christ.
ไม่ฟื้นหรอก มาลืมตัวแล้วเขาว่าแล้ว ถึงที่หัวถึงที่หัว ลีออนบอกไว้ลีออนบอกไว้ให้เลยที่หัว ไอ้สลัดนี่กูว่าแล้ว ไม้มันต้องเป็นอย่างนี้ทุกที มันไส้มันไส้มันไส้ไป เก็บแรง มันต้องเดินต่อไป เพื่อมาข้างหน้าของเรานะฮะ นั่นมาแล้ววันข้างหน้า วันข้างหน้าวันข้างหน้า วันข้างหน้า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 
What's happening here?
ดูไว้ซะด้วยกูเป็นใคร กูบัวขาวมึง ไป เฮ้ยมึงอะ อะไรวะ ไอ้สลัดจะโทรมาทำไมตอนนี้ เฮ้ยกดอะไรวะ กดอะไรวะอ้าย ตายเบยกูว่าแล้ว มาสักครู่ครับแป๊บนึงมีคนโทรมา กลับมาครับไปไปกันต่อ เมื่อกี้นี่มีซอมบี้มา2ตัว ไปไปไปหมูเฮา เมื่อกี้เพื่อนก็โทรมาครับเลย ปิดแฟบไปก่อน นะครับ ไปเล่นกันต่ออะไรวะทางนี้ โอ้ยเหนื่อยใจจริงเฮ้ย อีกแล้วอีกแล้ว เฮ้ยทำไมไม่กดตัวเลยวะ อะไร มันกดตัวอะไรจะไม่รู้เนี่ย กดตัวอะไรวะ ตาย รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้หลักแล้วรู้หลักแล้วขึ้นมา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  สิบบัวขาว ไปไปไปเสร็จแล้ว เฮ้ยกูจะปิดเปิดไฟฉายทำไมวะเนี่ยกดตัวอะไรปิดวะจำไม่ได้กดตัวทีวะใช่ไป เราจะไปทางของเราครับเอ๊ะ มีให้เก็บด้วยแล้วก็เก็บกิน
Something good in here?
มีอะไรให้โดเราก็โดครับเราไม่แคร์อะไรแล้ว ของใครเรา ไม่สนนะฮะ
Bad day.
ทะเลสีเลือด เราจะไม่ยุ่งกับพวกนี้นะ <laughs> เราจะหักหลบทันที เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่แหละแป๊บเหล็ก ไม่หักแน่นอน ทางไหนวะ ไปทางไหนเนี่ย ไปทางนี้ดู อ๋ออยู่ในบ้าน ไม่ว่าอยู่ไปทางไหนวะ เราหยิบแป๊บเล็กไปก่อนนะฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขึ้นมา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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดกครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
You think it's dead?
ดื่มวันนิดจิตแจ่มใสครับ เก็บไว้อะ
This is Roger Howard
มันคือ อะไรเราก็ไม่รู้นะ
on a special assignment on the island of Banoi.
อ๋อวิทยุ วิทยุ วิทยุ
I'm investigating illegal logging and clear-cutting that's not only damaging the ecosystem here, but costing the people of Banoi billions.
วิทยุทำไมทำอะไรไม่ได้ ทางไหนวะมาเป็นทาง นี้
I've been told that my life might be in danger as those behind this illegal activity will stop at nothing to protect their
ไปแล้วครับ ไป ทางไหนวะขอ ร้ายใช้ดี
criminal enterprise. As a precaution, I will be leaving a trail of recordings wherever I go,
ตี ตีครับตีตีครับตีครับ ทางนี้ทางนี้
so that if something were to happen to me, the truth is still
เฮ้ย สลัดผักเลยดอก ไม่แดกแล้วครับ
Moving now to meet with the informant who I believe
กูรู้หลักกูรู้หลักแล้วกูรู้หลักแล้วกูรู้หลักกูรู้หลัก
ripped the lid off this investigation.
สิบหัวขาว เอาเฮ้ย ไม่น่าใช้เยอะเลยแม่งเอาไปปักกับแม่งเลย ไหนวะ เนี่ยมันให้เก็บอะไรเนี่ยแหละหรือว่า อ๋อนี่ไง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วไปมือเปล่า กลับ เราจะอ้อมไปนะฮะเราจะอ้อมไปถึงที่สุด ไปจะเดินกลับนะฮะ หวังว่าทางเดินกลับของเรานี่คงจะไม่มีอุปสรรคอะไรใดๆทั้งสิ้น กูว่ามีอะไรหนึ่งตัวกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่า
Do you believe this shit?
กูว่าแล้ว ทางนี้ ซ้ายขวาไปทางขวา ติดเดินติด เดินมาเรื่อยๆครับ โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีขาวสดใส มองเห็นเรือใบข้างบนก็มีก็ลืมโทษ นี่มีแป๊บเหล็กด้วยอะ กูขอไปเก็บแป๊บเหล็กก่อนขอไปเก็บแป๊บเหล็กก่อนนะบอกกูขอไปเก็บแป๊บเหล็กก่อนแป๊บเหล็กก่อน รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บได้ทุกคนครับได้ทุกคน วิ่งมามันก็ได้ก่อนมึงวิ่งมาก็ได้ก่อนมึงวิ่งมาก็ได้ก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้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  เฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ยไม่มาเยอะ ไม่แป๊บเล็กอยู่นะ เก็บ ไปโอ้ยตายสัตว์ตาย วิ่งครับวิ่งวิ่งอย่างพันตอนนี้ ติดบูทติดบูท
Man, this hell looks just like paradise.
โอเคพอแล้วพี่ มันไม่น่าจะตามมาแล้วแหละประมาณนี้นะครับ ไม่ตามเชี่ยเลยวะ เราต้องรีบวิ่งครับ อีกแค่20กว่าเมตรครับเราต้องทำได้ ถ้าเกิดมีตัวอะไรมาแล้วก็ ทางนี้ทางนี้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กลับสู่แคมป์เราหวังว่าคงไม่มีใคร เป็นซอมบี้นะ
Thank God we found you. You did it? All right. Thanks to you, we might all just make it.
โอเค ฉันขอบคุณมากที่เธอเก็บบัตรสมัครแจ๊สบัตรสมัครแจ๊ส ปิดประตูก่อน เดี๋ยวซอมบี้ เข้า
No thanks to you.
I didn't see you out there.
ปี ใหม่
This is the end of days.
กูก็วุ่น วาย
Judgment Day.
วาเลนไทน์ กูก็ทำกด
No thanks to you.
F กด F โอเค
Okay, ready to go out there again? I need you to find a...
โอเคชิป ภารกิจนี้เราขอไม่ทำครับ
No
โอเค
way. I'm not taking no from you.
น่าเสียดายนะได้ตั้ง 600 XP ประมาณนี้
We don't move, we're dead here.
ได้ เฮ้ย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 ตัวทะลุได้ทะลุได้เฮ้ยมันเป็นวิญญาณปะเนี่ย อย่าหลบหลบหลบ เจนนี่กับแวนนี่
No thanks to you.
นะฮะ กับใครวะเขา นะอะไรเพื่อน
I didn't see you out there.
ซิม น้ำมวยเนี่ยช่างแม่งฮะ
We will.
ซิมโมอะไรเนี่ยซิมโมอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเสียงใคร
I got you.
ไอ้สัตว์เสียงมึงเหรอเสียงมึงเหรอเสียงมึงเหรอไอ้สัตว์ เดี๋ยวสัก พัก
No thanks to you.
ไม่สักพักแล้ว
We are not safe here, mate.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไว้เจอกัน part หน้าครับ See you again is day เจอกัน part หน้าครับเอ้ยไม่ใช่ เอามา ขอจบเพียง part นี้ขอจบ part นี้นะฮะสำหรับวันนี้ See you again yesterday เจอกัน part หน้าครับ